ในช่วงท้ายของ Side Story Between Frost and Flame ยังมีเนื้อเรื่องพิเศษที่เล่าถึงเหตุการณ์หนึ่งที่สามพี่น้องแห่งเวลส์เคยได้พบเมื่อครั้งยังเด็ก หากใครยังพอมีเวลาและอยากที่จะรู้เรื่องราวของทั้งสามคนให้มากขึ้น เชิญรับชมได้ครับ กับ bonus story Dreams of Snow Silver ลามอรักพาทุกคนเข้ามาติดอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง หลังจากแอบออกมาเก็บสตรอเบอรี่กันสามคน โดยไม่ได้บอกใคร ทั้งสามปีนกลับขึ้นไปไม่ได้ เพราะฝนกำลังตก ทำให้ดินและหินนั้นลื่น ยากกว่าจะเกาะและปีนไต่ขึ้นไปได้ ซึ่งระหว่างนั้น ลามอรักเสนอความคิดแต่ละอย่างตามสัญชาตญาณของเขา อโกรวาลผู้เป็นพี่ได้ฟัง ใช้ความสุขุมของเขาคิด ชั่งความสมเหตุสมผลดู ก็รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ทั้งนั้น ทั้งคู่จึงเริ่มเถียงกัน ลามอรักที่ไม่เข้าใจว่าพี่ชายกำลังอารมณ์เสีย ก็พูดความคิดของตัวเองต่อไป อโกรวาลก็ตอบกลับด้วยตรรกะของเขา พาซิวาลที่เห็นพี่ทั้งสองคนสวนกันไปมา เขาไม่สบายใจ พาซิวาลจึงเข้ามาห้ามพี่ๆทั้งสองคนเอาไว้ และเริ่มร้องไห้ในที่สุด พี่ทั้งสองพยายามปลอบน้องชาย และพาซิวาลก็จามออกมา ทำให้ลามอรักคิดได้ว่าจะพาพาซิวาลไปในที่ที่อุ่นกว่านี้ ทั้งสองจึงแยกออกไป อโกรวาลที่อยู่คนเดียวเริ่มเหนื่อยล้า จึงนอนพักและเผลอหลับไป เขารู้สึกถึงบางอย่าง จึงลืมตาตื่นขึ้นมาดู สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า คืออสูรสีเงิน เขาเตรียมป้องกันตัว แต่อสูรสีเงินบอกว่าพวกเจ้าย่างกรายเข้ามาในที่ของข้าเองนะ อโกรวาลขออภัยและวางท่าทีอย่างเป็นมิตร อสูรเงินเห็นว่าอโกรวาลสุขุมมาก จึงถามว่าอะไรทำให้เจ้าคิดว่าข้าจะไม่ทำร้ายเจ้า อโกรวาลตอบว่าหากนี่เป็นที่ของท่าน และท่านประสงค์จะทำร้ายเรา ท่านคงทำไปนานแล้ว โดยไม่ต้องกล่าวเตือน อสูรหัวเราะชอบใจในสติปัญญาของอโกรวาล เขาจึงถามชื่อเด็กชาย จากนั้นอโกรวาลแนะนำตัว เมื่อได้ฟัง อสูรเงินจึงไม่แปลกใจว่าทำไมเด็กๆ ถึงผ่านเขตอาคมของเขาเข้ามาได้ นั่นเป็นเพราะพลังเวทในตัวของทายาทแห่งเวลส์ ทำให้เรารู้ว่าอสูรเงินรู้จักตระกูลเวลส์เป็นอย่างดี เขาบอกว่าครั้งหนึ่งเคยทำสัญญาร่วมกับคนของอาณาจักร อสูรถามอโกรวาลต่อว่า ในฐานะทายาท หากวันหนึ่งเจ้าได้เป็นกษัตริย์ เจ้าจะเป็นกษัตริย์แบบไหนล่ะ อโกรวาลตอบ ข้าอยากช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอและราษฎรให้อยู่อย่างเสมอภาคกัน แต่ข้าเชื่อว่าหากปราศจากอุดมการณ์ที่ชัดเจน โลกที่ข้าปรารถนาคงไม่มีวันเป็นจริงได้ ผู้คนนั้นหากขาดผู้นำไป พวกเขาจะรับรู้สิ่งต่างๆได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น พวกเขาต้องการผู้นำเพื่อย้ำเตือนในจุดจุดนี้ อสูรเงินได้ยินดังนั้น จึงบอกอโกรวาว่าหากนั่นเป็นสิ่งที่เจ้าเลือกจริง บนเส้นทางของเจ้านั้น จะเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะเจ้าหนู แต่อโกรวาลมีความปรารถนาอันแรงกล้า เขาตอบไปเพียงว่าเขาไม่ใช่เพียงเด็กน้อย ตัวเขานั้นคือราชา อสูรยอมรับว่าการได้แลกเปลี่ยนกับอาโกรวาลทำให้เขาสุขใจเป็นอย่างยิ่ง อาโกรวาลถามอสูรต่อว่าที่นี่มีทางออกหรือไม่ อสูรจึงบอกว่าแม้จะเป็นคำถามง่ายๆ แต่ทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่าย อสูรเสนอข้อแลกเปลี่ยนจากเด็กทั้งสามคน เขาต้องการหนึ่งชีวิตแลกกับการปล่อยอีกสองคนไป อาโกรวาลรู้สึกว่านี่เป็นการต่อรองที่ไร้สาระที่สุด อสูรจึงบอกว่าโลกนี้มันก็คือการรวมเรื่องไร้สาระต่างๆ เอาไว้ด้วยกันหลายๆเรื่องเท่านั้นแหละ ชีวิตมันก็แบบนี้ อสูรเงินยังบอกอีกว่านั่นคือเขตอาคม แม้จะเข้ามาได้ แต่หากตัวเขาไม่ยอม เด็กๆไม่มีทางผ่านไปได้อย่างแน่นอน เมื่อไม่มีทางเลือก อาโกรวาลตัดสินใจอย่างเด็ดขาด จากพี่น้องทั้งสาม เขาเลือกชีวิตของตนเป็นข้อแลกเปลี่ยน อสูรจึงถามว่าเมื่อครู่เจ้ายังพูดถึงอุดมการณ์ในการปกครองที่จะสร้างโลกสมบูรณ์แบบอยู่เลย ตอนนี้เจ้าจะยอมเสียชีวิตไปง่ายๆเลยเหรอ อาโกรวาลตอบว่าเขาเชื่อในตัวน้องๆว่าพวกเขาจะนำประเทศสู่อุดมการณ์ที่เขาหวังไว้ได้อย่างแน่นอน แต่ก่อนการตกลงจะยุติ ลามอรักเขาได้ยินเรื่องทั้งหมดจึงเดินเข้ามาแล้วบอกว่าเอาชีวิตเขาไปแทนเถอะ อาโกรวาลเริ่มต่อว่าน้องอีกครั้งว่าอย่าบูมบามตัดสินใจทำอะไรลงไป ทั้งสองเริ่มเถียงกันอีกครั้งหนึ่ง ทันใดนั้นเองพาซิวาลพุ่งเข้าใส่อสูรเงินเพื่อช่วยพี่ชายทั้งสอง อสูรขยับปีกถอยกลับไป ทำให้พาซิวาลถูกพัดไปกระแทกหิน พี่ชายทั้งสองจึงเข้าไปดูอาการ พาซิวาลกล่าวขอโทษอสูรที่ก้าวล่วง ภาพตรงหน้าทำให้อสูรหวนนึกถึงกลุ่มคนสามคนที่เขาเคยรู้จักในอดีต อสูรเหลือบไปเห็นกองสตรอเบอรี่ที่ทุกคนเก็บมา พาซิวาลจึงเสนอให้อสูรรับสตรอเบอรี่ไปแทนได้หรือไม่ อสูรหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นเขาจึงตอบว่าข้าไม่สนใจพวกเจ้าสามคนแล้ว เพียงผลไม้เล็กๆสีแดงเหล่านี้ก็เพียงพอ ลามอรักไม่อยากเชื่อว่าอสูรจะยอมตกลง อาโกรวาลก็ยังไม่ไว้ใจว่าอสูรจะพูดความจริง อสูรเงินจึงพิสูจน์โดยการกินสตรอเบอรี่ทั้งหมดในคราวเดียว แล้วบอกให้ทั้งสามขึ้นมาบนหลังของเขา ทั้งสามไม่รอช้า รีบทำตามที่อสูรบอก ทั้งสามนั่งบนขนอันอ่อนนุ่มของอสูรสีเงิน อสูรให้ทุกคนเกาะไว้แน่นๆ และทะยานสู่ท้องฟ้า ภายใต้แสงจันทร์ ทั้งสามตื่นตาที่ได้บินบนท้องฟ้า เมื่อบินไปสักพัก อสูรบอกทั้งสามว่าเราคงต้องแยกกันตรงนี้ จากนั้นทั้งสามมีอาการง่วงซึม และค่อยๆหลับไปทีละคน อสูรคิดกับตัวเองว่านานเท่าไหร่แล้ว ที่ตัวเขาไม่ได้ออกมาชื่นชม ท้องฟ้ายามค่ำคืนเช่นนี้ อสูรเงินกล่าวลาและหวังว่าจะได้พบทั้งสามอีกครั้ง ทั้งสามตื่นขึ้นมาในห้องนอนของตัวเอง องค์หญิงอยู่ที่นั่นด้วย ผู้เป็นแม่ถามว่าเด็กๆไปไหนกันมา แต่ทั้งสามดูจะจำอะไรไม่ได้เลย องค์หญิงสังเกตเห็นอะไรติดอยู่ที่ชุดของเพอร์ซิวาล มันคือขนสีเงินอันสวยงาม ทั้งสามรู้สึกคุ้นเคยกับสิ่งนั้น แต่พวกเขานึกไม่ออกว่ามันคืออะไร ผู้เป็นแม่จึงปล่อยให้ลูกๆได้นอนพักผ่อนกัน ดูเหมือนว่าทั้งสามจะจำเรื่องราวเกี่ยวกับอสูรเงินไม่ได้ ทั้งสามบอกลาแม่ของตน และแยกย้ายกันเข้านอน นั่นคือเรื่องราวความทรงจำเกี่ยวกับอสูรเงินที่ถูกลืมเลือนตั้งแต่ครั้งเยาว์วัยของพี่น้องทั้งสาม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ทุกคนรู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวิดีโอนี้สามารถบอกผมให้รู้ได้ในคอมเมนต์นะครับ สามารถ subscribe เพื่อติดตามวิดีโอตอนต่อๆไปได้ที่ SAN Danchou Channel นะครับ เปิดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ๆ หรือสามารถติดตามผมได้อีกช่องทางหนึ่งคือ SAN Danchou Facebook Page นะครับ ซึ่งวิดีโอทั้งหมดและอัปเดตต่างๆเกี่ยวกับตัวเกมผมจะใช้ตรงช่องทางเพจตรงนี้เป็นหลัก ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ Granblue Fantasy นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้ววันนี้ก็อย่าลืมลงอาคารัมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ที่ SAN Danchou สวัสดีครับ